สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับช่องแม่ขิงคำพี่น้อง มื้อนี้กำลังมาตึกใหม่พี่น้อง มาทำความสะอาดมาเบิ่งเนาะ สถานที่ตึกใหม่เฮาสีฟ้าๆ เด้อพี่น้อง ตอนนี้อันลูกค้าเพิ่นว่าสิเข้ามาเบิ่ง แม่ขิงคำก็เลยมาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันในตึกเนาะ เผื่อว่า FC อยู่ใกล้ๆ อยากเข้ามาพักมาเซาก็ได้เด้อพี่น้อง ติดต่อแม่ขิงคำได้ อยู่ที่ลาดกระบัง 1 เนาะ หลังอันวัดลานบุญพี่น้อง ชุมชนวัดลานบุญเนาะ แต่สิเป็นชุมชนใหญ่อยู่ได้พี่น้อง ตึกเฮากำลังสิแล้ว ช่างกำลังติดตั้งนั่นติดตั้งนี่ เครื่องซักผงซักผ้า มีครบวงจรพี่น้อง สะดวกสบาย มีที่จอดรถกว้างขวาง ตึกใหม่นะ เข้าอยู่เลยนะ 7,000 พี่น้อง พร้อมเข้าอยู่จ้ะ พร้อมเข้าอยู่ นี่พี่น้อง ห้องอยู่ ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน มีระเบียงข้างนอก มีตู้เสื้อผ้าหยังให้เรียบร้อยพี่น้อง พร้อมอยู่ ห้องแอร์เลยเด้อ สดๆ ร้อนๆ ยังบ่ทันได้เปิด แล้วขึ้นไปดูชั้นที่ 2 พี่น้อง มื้อนี้สิมารีวิวตึกใหม่ให้เบิ่ง บ่อนแม่ขิงคำทำงานเนาะ ขิงคำก็เป็นคนทำความสะอาดนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ดูแลเวลาคนสิเข้าสิออกเนาะ นี่ อันนี้สิเป็นชั้นบนพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นจัดแล้วเรียบร้อย เป็นไดพี่น้อง น่าอยู่บ่ ເປັນລະບຽງ ຮັບລົມເຢັນໆ ເປັນສະໄຕບ້ານສວນເນາະ. ເດືອນໜຶ່ງ ຖ້າສະເພາະຫ້ອງກໍ 3,500 ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍຄ່ານ້ຳຄ່າໄຟຕ່າງຫາກເນາະ. ອັນນີ້ຊິເປັນດ້ານຫຼັງຕຶກພີ່ນ້ອງ ລົມຊິເຢັນໆ ມັນຊິເປັນແບບສະໄຕບ້ານສວນເນາະ ໃກ້ໆກັບສະໜາມບິນສຸວັນນະພູມພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮອດກິໂລ ຄືວ່າ 800 ເມດ ຫ່າງຈາກສະໜາມບິນເນາະ. ນ້ຳໄຟສະຫວ່າງໄສວ. ສະດວກສະບາຍພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິເປັນຂອງລູກຄ້າເພິ່ນມາ ເຂົ້າມາຢູ່ເລີຍ ພ້ອມຢູ່ເພິ່ນວ່າ. ອັນນີ້ຊິເປັນຫຼັງມຸມອີກຂ້າງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິເປັນຊັ້ນສອງ. ມື້ໜ້າແມ່ຄຳວ່າຊິໄດ້ຍ້າຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ຍ້າຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມີເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ຍ້າຍບ່ອນຢູ່ເນາະ ເພິ່ນຫາກກຳລັງຍ້າຍມື້ນີ້ ເພິ່ນຕິດງານ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງຕຶກທີ່ວ່າແມ່ຄິງຄຳ ບ່ອນທີ່ແມ່ຄິງຄຳຊິຍ້າຍເຂົ້າມາຢູ່ ຫ້ອງໃໝ່ເນາະ ເພິ່ນເພິ່ງເກັບຂອງໄປແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍມາເລີ່ມທຳຄວາມສະອາດແຕ່ມື້ວານແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ລຽບຮ້ອຍປານໃດ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນອີກຫ້ອງໜຶ່ງເນາະ ຊິເປັນຫ້ອງພັກພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຫ້ອງນອນຄ່ະ ຫ້ອງນອນທີ່ເຮົາຊິມາຢູ່ ຫ້ອງໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ກວ້າງຂວາງ ສະດວກສະບາຍ. ອັນນີ້ກໍຊິໄວ້ເປັນເຮັດອອບຟິດ ເຈົ້ານາຍເພິ່ນຊິມາ ເວລາມີວຽກມີງານເນາະ ມາພັກມາຜ່ອນໄດ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ.
กว้างขวางขึ้นพี่น้อง สะดวกสบายคือเก่า กว่าเก่าแน่ ห้องกว้างอยู่ แล้วก็สิมีครัว เฮากำลังสิเริ่มเก็บทำความสะอาดพื้นที่ที่ว่าเพิ่นอยู่แต่ก่อนเนาะ นี่ก็สิเป็นครัวพี่น้อง เฮามักต้องมีครัวอยู่แล้ว ไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสะดวกสบาย ตรงที่เฮาอยู่บ่จักครัว ครัวแน่เนาะพี่น้อง แบบความเรียบร้อยมันก็สิบ่มีปานใด อันนี้ก็สิเป็นโล่งๆ อยู่แบบสะดวกสบายเนาะ ข้างล่างก็สิเป็นห้องน้ำ อันนี้แม่นคำแช่ไว้พี่น้อง มันสกปรก ให้อันคราบสกปรกมันออก ใส่น้ำยาไว้ อาจสิเป็นมื้อใดแหละพี่น้อง มื้อนี้บ่ คือแนวใด ให้พ่อคำขนของเข้ามา เหื่อไหลโศกเลยพี่น้อง แบบว่าเฮาเข้ามามันก็สิบ่ซอยตัน ไปอีกหน่อยหนึ่งก็สิมีสอง นี่แหละ เฮาสิขายอัน ถ้าทุกอย่างลงโตก็สิขายของหั้นนะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแหน่นิดหน่อย หรือว่าแนวใดหั้นแหละ ลองเบิ่งจักสิได้หยัง พี่น้อง FC แนะนำมาก็ว่าให้ขายกับข้าวกับหยังเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งงานก่อนว่ามันสิเป็นแนวใด ให้ทุกอย่างมาลงโต เพิ่นก็บอกอยู่ อยากขายของก็ขายได้ ถ้างานลงโตหั้นนะ พอได้มีรายได้เสริมพี่น้อง เบิ่งก่อน ถ้ามันแบบงานมันโอเคลงโตหั้นนะ ในทุกอย่างเวลามันหาสิจัดสรรให้เนาะ เฮาก็ยังกำหนดบ่ได้ กว้างสบายพี่น้อง บัดสมมุติว่าลูกเต้าญาติพี่น้องอยากมาหา มาเล่นมาพักก็สบายบัด กว้างขวาง ตอนนั้นก็มาได้อยู่ แต่ว่ามันก็แอบนอนกันเนาะ อึดอัด แคบหั้นนะ แต่ว่าบัดนี้มาหากันก็สะดวกสบาย แบบเจ้านายเพิ่นก็แบบเป็นกันเองหั้นนะพี่น้อง ให้อยู่แบบสะดวกสบาย ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ นี่แหละก็สิเป็นตึก มื้อนี้ก็สิวันหยุด คนก็สิหลายแหน่ ตึกที่เฮาอยู่ประจำเนาะบัดนี้ ตื่นเช้ามาก็เก็บกวาดทำความสะอาดแถวนี้แหละพี่น้อง รอบๆ ตึก เพิ่นกำลังสิปรับปรุงใหม่ เอาละพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิขอลากันเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม ให้กำลังใจเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงกันสุคน